สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
ถังซานสังเกตรอบๆอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างปกติก็ตัดสินใจที่จะรวมรอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์เข้ากับเนตรจิตวิญญาณ หากเขาทำสำเร็จไม่ต้องสงสัยเลยว่าดวงตาของเขาย่อมมีศักยภาพที่ทรงพลัง แล้วหลับตาลงทำสมาธิ ควบคุมรอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ในร่างกาย เคลื่อนที่เข้าหารอยประทับเนตรจิตวิญญาณ ถังซานก็รู้สึกได้ทันทีว่าดวงตาของตัวเองเริ่มร้อนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้รอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์กำลังเข้าใกล้รอยประทับเนตรจิตวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆ ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่า เพราะไม่แน่ใจว่าจะทำสำเร็จในคราวเดียวหรือไม่ รอยประทับเนตรจิตวิญญาณดูเหมือนจะรู้สึกได้ถึงลมหายใจของรอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ก็เริ่มเปล่งแสงที่แข็งแกร่งออกมา ดวงตาของถังซานก็ยิ่งร้อนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม รอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆ และในวินาทีต่อมา ฉากที่ทำให้ถังซานตกใจก็เกิดขึ้น รอยประทับเนตรจิตวิญญาณก็เกิดการระเบิดขึ้น โดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆล่วงหน้า แสงสีขาวจำนวนมากปรากฏขึ้น ร่างกายของถังซานก็เริ่มสั่น อาการปวดตาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น หลังจากนั้นเขาก็พบว่ารอยประทับทั้งห้าที่มีอยู่ในร่างกาย เคลื่อนที่ออกไปพร้อมกับพลังเสียงเทียน โดยรอยประทับหมาป่าวายุที่อยู่ระดับห้า เคลื่อนที่นำออกไป ในตอนนี้รอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์กำลังจะผสานเข้ากับรอยประทับเนตรจิตวิญญาณ และเพียงไม่นานก็ทำสำเร็จ หลังจากทำเสร็จสิ้นการผสาน ถังซานก็ทำการจัดเรียงตำแหน่งของรอยประทับใหม่ โดยรอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์อยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง การควบคุมกาลเวลาอยู่ตำแหน่งที่สอง อินทรีปีกทองอยู่ตำแหน่งที่สาม หมาป่าวายุอยู่ตำแหน่งที่สี่ และเสือดาวจรัสแสงอยู่ตำแหน่งที่ห้า ถังซานใช้เวลาไม่นานก็ทำสำเร็จ พร้อมกับใช้พลังบีบบังคับให้รอยประทับเหล่านี้อยู่กับที่ ไม่ให้ขยับเคลื่อนที่ไปไหนได้ หลังจากไม่มีผลกระทบใดๆเกิดขึ้น พลังเสียงเทียนก็สงบลง อันที่จริงถังซานจัดเรียงตำแหน่งของรอยประทับตามระดับของสายเลือดจากสูงลงมาต่ำ ถังซานที่คิดว่าทุกอย่างคงสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเองร่างกายของเขาก็สั่นสะเทือน เขารู้สึกว่าทะเลจิตวิญญาณของตัวเองเหมือนกำลังจะระเบิดในทันที พร้อมกับมีแสงสีขาวสว่างเจิดจ้าระเบิดออกมาจากรอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ แสงสีขาวนี้ไม่ได้ส่องออกมานอกร่างกาย แต่ส่องสว่างให้กับทะเลจิตวิญญาณของเขาโดยตรง เหมือนกับว่าลมหายใจของดวงตาจิ้งจอกสวรรค์จะหยิ่งทรนง ก่อกวนทะเลจิตวิญญาณของถังซานให้เกิดความวุ่นวาย จากนั้นปฏิเสธรอยประทับทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆ แม้ว่ารอยประทับดวงตาจิ้งจอกสวรรค์จะอยู่เพียงระดับสอง แต่มันก็ดูเหมือนจะภาคภูมิใจในตัวเอง ปฏิเสธทุกอย่าง รวมถึงพลังเสียนเทียนก็เช่นกัน มันเกิดอะไรขึ้นถังซานคิดในใจ ต่อมาถังซานก็พบว่าพลังจิตของตัวเองถูกดูดกลืนเข้าไป ทำให้ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์พัฒนาจากระดับสองไปสู่ระดับสาม ถังซานจึงรู้ได้ทันทีว่าการจะทำให้ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์พัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ไม่จำเป็นต้องดูดกลืนพลังสายเลือดจากตู้ไป ขณะที่เขากำลังคิด จู่ๆทะเลจิตวิญญาณก็เปล่งประกายแสงสีทองบริสุทธิ์ออกมา ทันทีที่แสงสีทองบริสุทธิ์ปรากฏขึ้น แสงสีขาวที่เคยภาคภูมิใจและหยิ่งทรนงก่อนหน้านี้ก็แข็งตัวในทันที แสงสีทองตกกระทบกับแสงสีขาวก็พบว่าแสงสีทองกลายเป็นมือขนาดใหญ่โอบล้อมแสงสีขาวไว้ แล้วรวบรวมให้กลายเป็นลูกบอลแสงสีขาวอยู่บนฝ่ามือ แสงสีขาวที่เย่อหยิ่งก็เริ่มสั่นเทาด้วยความหนาวเหน็บ โชคดีที่ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของถังซานอยู่เพียงระดับสาม จึงยังไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าผู้ครองพิภพบนดินแดนแห่งนี้ได้ ต่อมามือขนาดใหญ่สีทองในทะเลจิตวิญญาณก็เริ่มกำแน่นขึ้น ในชั่วพริบตาต่อมา ลูกบอลแสงสีขาวที่เคยดูดกลืนพลังจิตเกือบทั้งหมดของถังซาน ก็ถูกบีบอยู่ในมือสีทอง ปริมาตรของลูกบอลแสงสีขาวก็เริ่มมีขนาดเล็กลง จากนั้นพลังจิตของถังซานที่อยู่ในลูกบอลแสงสีขาวก็พุ่งออกมา ไม่ใช่สถานะแก๊สอีกต่อไป แต่เป็นของเหลวสีทองจางๆ ต่อมามีเสียงระเบิดดังตูม ทะเลจิตวิญญาณก็ถูกกระตุ้น การรับรู้ของถังซานก็เพิ่มขึ้นในทันที ภายในระยะหนึ่งกิโลเมตร การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ถังซานล้วนสัมผัสได้ จางเฮาส่วนที่แอบติดตามมาอย่างลับๆ กำลังนั่งทำสมาธิ ก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ก็รีบลืมตาขึ้นมา แล้วเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เขาสัมผัสได้ พร้อมคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเด็กๆ ทางด้านถังซานรู้สึกสบายตัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน กระดูกเกิดการเปลี่ยนแปลง ไขกระดูกได้รับการชำระล้าง เส้นเอ็นก็ยืดหยุ่นดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็พบว่าหลังจากลูกบอลแสงสีขาวถูกบีบด้วยมือสีทอง ก็ทำให้ดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ที่เคยอยู่ระดับสามลดลงไปอยู่ระดับสอง ส่วนเสือดาวจรัสแสงก็อัปเกรดจากระดับสี่เป็นระดับห้า การควบคุมกาลเวลาและอินทรีปีกทองต่างอัปเกรดจากระดับสามเป็นระดับสี่ นี่จิตวิญญาณและดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ที่ผสานรวมเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตัวเป็นอย่างมาก ห่างออกไปไม่ไกล จางเฮาซวนก็มองเห็นสถานการณ์ของเด็กๆทุกคนได้อย่างชัดเจนจากระยะไกล เขาเห็นถังซานกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ ส่วนคนอื่นๆกำลังพักผ่อนอยู่บนต้นไม้ ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น ก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่า แล้วเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าในหมู่พวกเขาจะมีคนที่พัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นมาก เขาไม่ได้มองไปที่ถังซานเป็นคนแรก แต่มองไปที่อูปิงจี้ แต่ถึงอย่างนั้นอูปิงจี้เพิ่งทะลุมาถึงระดับหกได้ไม่นาน คงเป็นไปไม่ได้ที่จะทะลุมาถึงระดับเจ็ดได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าไม่ใช่อูปิงจี้และเป็นใครกัน หลังจากนั้นจางเฮาซวนก็หันหลังเดินจากไปด้วยความสงสัย สิ่งที่จางเฮาซวนไม่รู้อีกอย่างคือ การมาถึงของเขาทั้งหมดล้วนอยู่ในการรับรู้ของถังซาน ในช่วงเช้าตรู่ เฉินจือเฉินเหยียดแข้งเหยียดขา นางก็รู้สึกปวดเมื่อยที่แขน หลังจากฝึกฝนในเมื่อวาน เมื่อมองลงมาใต้ต้นไม้ก็เห็นตู้ไปกำลังนั่งทำสมาธิอยู่ข้างถังซาน แสงแดดยามเช้าเริ่มส่อง อูปิงจี้และกูหลีก็ตื่นนอน กูหลีที่ตื่นนอนก็แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ฝึกวิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน ถังซานที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็รู้สึกได้ทันทีว่า พวกเขาทั้งสามคนตื่นแล้วก็ลืมตาขึ้น จากนั้นก็สัมผัสตู้ไปเบาๆ และเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงต่ำว่า รู้สึกอย่างไรบ้าง ตู้ไปลืมตา ตอนแรกเขารู้สึกปวดหัวเล็กน้อย แต่ไม่นานก็เป็นปกติ ก่อนจะตอบว่ารู้สึกแสบตาเล็กน้อย ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ถังซานเอ่ยว่า ดูเหมือนว่าดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของท่านจะไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่ข้าแนะนำ ฝึกฝนแบบนี้ต่อไป อาจต้องใช้เวลาสักระยะ แล้วท่านจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ถังซานใช้ประโยชน์จากปราณสีม่วงที่มีอยู่เป็นจำนวนมากทางทิศตะวันออก ในช่วงยามเช้าของแสงแดด และสอนวิธีการฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงให้กับตู้ไป ทั้งถังซานและอูปิงจี้ต่างรู้ดีว่าสมุหานายกกำลังติดตามมาอย่างลับๆ ดังนั้นหลังจากรับประทานอาหารมื้อเช้าเสร็จก็พากันออกเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของป่า ตามแผนที่คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันก็จะเข้าไปถึงถิ่นอาศัยของเสือเวหา เดินทางมาทั้งวัน พวกเขาล่าสัตว์อสูรไปได้อีก เจ็ดแปด ตัว มีบางตัวอยู่ระดับห้า เหมือนกิ้งก่าแยกพิภพ และตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้ว อู่ปิงจี้พูดขึ้นมาอย่างเคร่งขรึมว่า พวกเราหยุดพักที่นี่ก่อน วันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ถิ่นของเสือเวหา คืนนี้กูหลี่ถังซานและข้าจะผลัดกันเข้าเวร และอย่าเพิ่งฝึกฝน เก็บแรงรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา ทุกคนต่างพยักหน้าเข้าใจ สำหรับเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้ อู่ปิงจี้ได้เอ่ยบอกกับอีกสามคนในตอนเช้าที่ผ่านมาก่อนจะออกเดินทาง หลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นเสร็จ อู่ปิงจี้ก็ดูแลเฝ้าเวร ส่วนทั้งสี่คนขึ้นไปพักบนต้นไม้นั่งทำสมาธิ เวลาผ่านไปจู่ๆถังซานก็ลืมตาขึ้น พร้อมกับมีแสงสลัวปรากฏขึ้นอยู่ในดวงตา ก้มหน้ามองลงมาก็เห็นอู่ปิงจี้อยู่ด้านล่าง นั่งอยู่ตรงนั้นเฝ้ามองดูการเคลื่อนไหวรอบๆ ในตอนนี้มีสายลมพัดผ่านภูเขาและป่าเข้ามา อู่ปิงจี้ก็เริ่มมีการตอบสนองทันที เขาลุกขึ้น ใช้จมูกดมหาอะไรบางอย่าง วินาทีต่อมาดวงตาของเขาก็จ้องมองเข้าไปในป่า จากนั้นใช้ฝ่ามือตบไปที่ต้นไม้ ทำให้คนที่อยู่ด้านบนต้นไม้ต่างถูกปลุกให้ตื่น และในเวลาต่อมา ตู้ป่ายก็ควบคุมร่างกายของตัวเองไม่ได้ ล้มลงแต่โชคดีที่ถังซานคว้าร่างของเขาไว้ทัน ถังซานพูดกับตู้ป่ายว่า จับกิ่งไม้ไว้ให้แน่น อย่ามองลงมา หลังจากพูดจบก็กระโดดลงมายืนอยู่ข้างๆอูปิงจี้ ตามด้วยกุลี ส่วนเฉินจือเฉินก็บินอยู่กลางอากาศ มองลงมาด้วยสายตาที่เฉียบคม กูลีก็เอ่ยถามทันทีว่า ศิษย์พี่ใหญ่มีอะไรหรือเปล่า อูปิงจี้ตอบว่า ข้าได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาตามสายลม อาจเป็นสัตว์ร้ายที่กำลังมาที่นี่ มันน่าจะได้กลิ่นของพวกเรา สัตว์อสูรจำนวนมากมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับกลิ่นมนุษย์ ถังซานพูดขึ้นเบาๆว่า เตรียมพร้อมต่อสู้ จากนั้นมีแสงสีฟ้าส่องออกมาตามร่างกาย กูหลี่ก็เสร็จสิ้นการกลายร่างแล้ว ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเกล็ดหนา หางยาวที่ด้านหลังงานขึ้นเล็กน้อย แกว่งไปแกว่งมาราวกับค้อน เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หลังจากได้ฝึกวิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนมาเป็นเวลาสองวัน เขาโจมตีได้สามครั้งติดต่อกัน และก็หวังว่าจะได้แสดงฝีมือออกมา สายลมพัดมาแรงขึ้น เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด อูปิงจี้กระซิบเบาๆว่า เมฆมาจากมังกร และลมมาจากเสือ นี่อาจเป็นเสือเวหา ต้องระวังหลังให้ดี ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามและลุ้นไปด้วยกันนะครับ สถานการณ์โควิดในช่วงนี้ก็ยังถือว่าน่าวิกฤตแล้วก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เพื่อนๆหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมแมสอยู่ตลอดเวลาเมื่อออกไปข้างนอก และเว้นระยะห่างทางสังคม เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ